การเปิดร้านอาหารนะครับ ความรู้เรื่องการจัดการวัตถุดิบเนี่ยฮะสำคัญมาก เพราะฉะนั้นศึกษาเรื่องนี้ให้ดีจะได้ทำอาหารทำต้นทุนอาหาร เปิดร้านได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ สมมุติถ้าเราจะทำร้านอาหารอะไรสักร้านหนึ่งนะครับ การ create เมนูเนาะมันต้องสัมพันธ์กับวัตถุดิบที่เราซื้อเข้ามาด้วยนะครับ เวลาเราซื้อไก่เป็นตัวมาต้นทุนมันจะถูกกว่าซื้อชิ้นส่วนไก่แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเรา plan ก่อนเลยว่าเมนูที่เราทำจากไก่หนึ่งตัวเนี่ยเราใช้ส่วนไหนบ้างนะครับ ถ้าเป็นผมนะครับใช้ทุกๆ ส่วนของไก่เลยนะครับ ก็มีสะโพกไก่นะครับแล้วก็ไปตุ๋นนะครับเป็นตัวไก่ตุ๋นนะครับอกไก่เนี่ยเราสามารถไปทำตัวสลัดได้ ตัวปีกนะครับเราก็มีเมนูทอดตัวหนังไก่เราใช้ทำรูหลาดเพราะฉะนั้นเราแยกหนังไก่ออกมาได้อีกโครงไก่แน่นอนนะทำซอสนะครับแล้วก็ตีนไก่แล้วก็ไปใส่ในซอสเพื่อเพิ่มคอลลาเจนเจลาตินให้มันอีก สามารถแยกองค์ประกอบมานะครับแล้วก็ใช้งานมันเพื่อเพิ่มมูลค่าให้ร้านอาหารประหยัดต้นทุนแล้วก็สร้างกำไรให้มากกว่านะครับ คอนเซปต์ Zero Waste เป็นคอนเซปต์ที่ดีนะ แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าลูกค้าเนี่ยจะต้องกินในทุกๆ ส่วนของวัตถุดิบนั้นๆนะครับ แต่มันแปลว่าการจัดการหลังบ้านมากกว่าว่าเราจะทำให้มันกลายเป็น Zero Waste ได้แบบไหนเนาะลูกค้าไม่จำเป็นต้องไปทานกระทั่งแบบว่ากระดูกไก่หรืออะไรนะ ควรจะมีความรู้ด้านการจัดการวัตถุดิบดีพอสมควรเนาะเราจะได้ทำตัวคอนเซปต์นี้ให้มันเกิดขึ้นได้จริง แล้วก็มีประโยชน์ต่อทั้งลูกค้าแล้วก็ตัวเราเองด้วยนะครับ แนะนำนะครับสำหรับร้านอาหารนะครับที่จะ create เมนูต่างๆขึ้นมาดูเรื่องวัตถุดิบนะครับสามารถประยุกต์ใช้ได้ในหลาย ๆ เมนูนะครับรวมทั้งเครื่องปรุงต่างๆด้วยนะครับจะได้เป็นการลดต้นทุนของร้านอาหารได้เยอะเลยครับ